โอเคนะครับผมสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมกระผมนะครับจิ๊บนัสมิจังเช่นเคยครับผมวันนี้ก็วันอังคารที่เอาเวรกรรมโทรศัพท์กู <laughs> ปิดโทรศัพท์อยู่ครับพอดีวันนี้ฝนตกหนักมากนะครับนะสวัสดีวันฝนตกด้วยนะครับนะวันนี้ตกหนักมากแถมฟ้าร้องแบบแรงๆจริงๆวันนี้ ก็วันนี้วันที่ 24 นะครับมีนาคมซึ่งเป็นวันแรกที่โหมด Pandora เข้า มาลันลาอยู่ในเซิร์ฟไทยแล้วนะครับนะซึ่งหน้าตาของ บริเวณหน้าตาแบบนี้ก็คงจะชัดเจนแล้วแหละครับนะก็มีร้านค้า Pandora ด้วยนะครับนะ ชุดมากมายนะครับนะโอเคซึ่งต้องทำตาม ที่แบบนี้แหละครับนะเครื่องแต่งกายก็คือชุดนี่แหละครับแล้วก็อะไรวะเนี่ยน่าจะเป็นผ้าพันคอนะครับนะ โอ้ท่าทางจะยากนะครับแต่ผมก็ไม่ได้เน้นหนักอะไรมากหรอกครับนะ นี่อะไรเนี่ย โอเคนี่แค่เรื่องราวนะครับนะอันนี้คืออะไร โอ้สวัสดีชิโฮแม่ยังไม่เข้ามาครับนี่ครับ ก็ลองอ่านดูนะครับหรือไม่ก็ไปดูในคลิปของพี่เจมส์พี่เจมส์ jamerunner เอ้ย พี่เจมส์ก็พอครับนะโอเคพี่เจมส์นะครับนะที่เคย cast ด่านนี้มาก่อนแล้วล่ะครับในสมัยเซิร์ฟเกาหลีเนาะโอเคก็จะมีหุบเขานรกหิมะนะครับนะมีลิงเจี๊ยกเจี๊ยกนะครับนะหน้าตา กองกอนะครับนะ <laughs> ไม่ใช่ฮอนนะฮะป่าออโรรานะครับแล้วก็เกาะนะครับนะซึ่ง เราจะเล่นโหมดนี้กันก่อนนะครับซึ่งในเรื่องของป่าแล้วก็หุบเขานี่ยังไม่เปิดให้เล่นกันนะครับนะก็ต้องรอกันไปก่อนนะครับส่วนรางวัล นี่ครับดังนี้โอ้โห ถ้าทางจะลำบากนะเนี่ยนะโอเคก็สู้ๆกันแล้วกันนะครับนะแล้วก็ส่วนสาธารณะนะครับผมก็ไปดูกันเอาเองครับว่ามีอะไรมั่งแต่ได้ยินว่าถ้าเราทำ quest นี่เราก็จะได้Hidden Love มาใช้กันนะครับอะไรใน TMM Grammy อะไรส่งข้อความมาครับผม ดูดิ โอ้โหลดเพลงรอสายแกรมมี่นะ <laughs> ไม่มีอะไรโอเคส่วนตัวละครที่ผมจะใช้ในวันนี้ขอเป็นฮารุเดี่ยวๆเลยแล้วกันนะฮะ โอเคไม่มีบั๊กนะ ซื้อมาครับผมนะใช้เงิน TR นี่แหละครับผมโอเคไปกันเลยครับก็ โหลดแป๊บหนึ่งครับโอเค ฟึบโอ้ช้าช้าโอ้โหคนเล่นเยอะแน่นมาก19คนบวกอีกคนนึงเป็น20คนนะครับ เป็นจิ๊กซอว์ครับผม จิ๊กซอว์แน่ๆครับลักษณะแล้ว โอเค ลองเล่นดูนะฮะ ไม่ได้เล่นนานแล้วตั้งแต่ โอ้ย <laughs> โอ้ยตั้งแต่ต้นปีอะครับนะ น่าเสียดายที่โหมดฮีโร่นี่ผมไม่ได้เล่นนะครับนะเนื่องจากช่วงนั้นเกิดสภาวะคับขันเกี่ยวกับคอมของผมนะครับนะตอนนี้ก็กลับมาเล่นได้ตั้งนานแหละนะครับพี่เจมส์สวัสดีครับเจมส์ไหนวะ jamerunner เหรอ อ้าวไอ้ <laughs> jamerunner ดาราดังติดมาด้วยโอ้ยเย็ดเข้ สวัสดีครับพี่เจมส์ครับดีจ้าเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับนะ โอเค แม่ดีจ้าพี่เจมส์กดไม่ทันจริงๆด้วย โอเคต้องสู้กับพี่เจมส์ด้วยครับจะรอดไหมเนี่ยโอ้ยกระโดดกระตุกกระตุกกระตุกเฮ้ยยุบเพิ่งเล่นครั้งแรกเพิ่งเล่นครั้งแรกต้องสลับต้องสลับโอ้ยกระตุกกระตุกกระตุก อย่าทำร้ายอย่าทำร้ายนี่ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้ยโอ้โหตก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 โอ้ไม่รู้จริงๆครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เฮ้ยโอ้ยเหนื่อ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 ยโอเคโอเคใจเย็นใจเย็นใจเย็น ฟึบนี่กระโดดฟึบโอ้ยเวรกรรมตกอีกแล้ว โอ้ยแหลกมากแหลกมาก ฟึบฟึบโอเคครับพี่เจมส์อยู่โอ้โหอยู่ที่หนึ่งด้วยนะฮะ ตัวจริงแน่นอนครับชื่ออย่างนี้ใช่แน่นอนเลยครับโอ้ โอ้ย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 ใจเย็นครับใจเย็นครับเพิ่งมาใหม่ครับเพิ่งมาใหม่ครับเพิ่งเล่นได้ไม่นานครับใจเย็นครับใจเย็นครับ อยู่ที่5ครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้โหกระตุกอีกแล้วโอ้โหโลกนี้โหดร้ายเหลือเกินครับโอ้โหเจ็บเจ็บฟึบอ้าวเฮ้ยหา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 ยจิ๊กซอหายจิ๊กซอหายจิ๊กซอหายปึ๊บไปยาวครับปึ๊บปึ๊บโดดตรงนี้โดดตรงนี้โอเคโอเคปึ๊บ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 ขึ้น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 เอาเวรกรรมครับใส่เกียร์หมาเกิน ปึ๊บปึ๊บโอเคขึ้นขึ้นขึ้นครับขึ้นครับโอเคอย่าแย่งดิอย่าแย่งอย่าแย่งลิฟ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  ทำไมที่เหยียบมันสั้นจังวะเฮ้ยปึ๊บ โอเคโอเคปึ๊บปึ๊บ ตรงนี้นะครับโอเคโอ้โหโดนอะไรเนี่ยโดนอะไร ตกไม่ตกไม่ตกไม่ตก ไม่ตกไม่ตกโอเคฟึบ ฟึบนี่โอเค อุ้ยกระตุกอีกแล้วอีแดอีดอก คอมดอก <laughs> ด่าคอมตัวเองนะเนี่ยอ้าวตกสลึกเลยโอ้โหฟึบตกหลายครั้งแล้ว อ้าว ฟึบโอ้โหตกตกเวนเวนเอาแล้วไม่ทันแล้ว ไม่เป็นไรครับครั้งแรก แถมยังเจอพี่เจมส์นี่นะยิ่งหนักเลยโอ้โหที่13ตายครับ ไม่ไหวแล้วครับยอมแพ้ครับ <laughs> มาดูกันครับว่าที่หนึ่งจะเป็นใครครับดูครับ โอ้โหนึกแล้วครับพี่เจมส์ jamerunner นี่เองครับผม สมจริงๆครับสมจริงๆครับเยี่ยมมากๆครับพี่เจมส์โอ้รักพี่เจมส์เลยครับนะบังเอิญมากเลยนะเจอพี่เจมส์นี่โอ้โหโอเค point นะครับนะก็ เวลแรกนี่โอ้โห 5,000 ครับไม่น่าจะไหวโอเคมารอบที่2ครับผมเอาอะไรดีวะเนี่ยมาเดี๋ยวผม ใช้ฮารุนี่แหละครับอุตส่าห์ซื้อมันทั้งทีไปต่อดีกว่าครับผม ฟึบ ฟึบมาแล้วครับ โอ้นี่ครับจะเจอพี่เจมไหมไม่น่าจะเจอแหละขอร้อง <laughs> โอเคครับ เอาละหมดแล้วโอเคด่านใหม่ครับผม ป่าออโรรานะครับนะคุ้มค่าครับสำหรับคลิปนี้นะครับเจอทั้งพี่เจมส์แล้วก็ด่านมาอีก2ด่านนะครับนะ กับผมจิ๊บนัสมิจังนะครับจะ แหมถ้าพี่เจมส์ดูคลิปผมนี่ก็คงจะดีนะครับอย่าลืมแชร์ให้พี่เจมส์ดูด้วยนะ เพราะพี่เจมส์ได้ออกคลิปผมแล้วแหละ <laughs> ด้วยความบังเอิญนะครับนะถ้าพี่เจมส์ยังงงๆว่าเฮ้ยคนนี้ ชื่ออะไรก็กับผมนะครับจิ๊บนัสมิจังอายุ18ปีนะครับนะชอบเล่น toywars นิดหน่อยนะฮะ <laughs> ชื่อในเกมนัสมิจังครับผมดังระดับหนึ่งเลยใน toywars เซิร์ฟไทยนะครับแต่ถ้าเป็น Talesrunner ไม่ค่อยรู้จักเอาซะเลยนะครับเหมือนไม่มีตัวตนเหมือนผีไร้ตัวตนนะฮะ <laughs> โอ้โห โอเค นี่ครับโอ้โหนี่ครับโอ้โหปลาใหญ่ปลาใหญ่ปลาภูเขาโอ้ยเก็บเหรียญครับเก็บเหรียญก่อนครับโอเค ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ โอเคอุ้ยเหรียญโอ้โหเก็บไม่ได้ครับ ปุ๊บ ขี่ก้อนเมฆครับ โอเค ปุ๊บ โอเคครับโอเค เฮ้ยโอ้ด่านนี้โอ้โหกระโดดสูงมาก มองไม่เห็นครับเมฆ มันขาวจริงๆมองไม่เห็นเมฆ โอเคขึ้นครับไปแล้ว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  ฟึบกระโดดโอเค โอ้ยมาเล่นสกีกันดีกว่าครับผมช่วงนี้อากาศร้อนเล่นสกีกันดีกว่าครับแม่ โอ้เจอไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับอุ้ยโดนอีกแล้ว โอ้อย่าโดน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 โดนไม่โดนไม่เป็นไรแต่ตกครับ โอ้ยตกโอ้ยตกอีกแล้วตกอีกแล้ว ปึ๊บมา ชุบโอ้โหโอ้ใจเย็นใจเย็นใจเย็นโอ้ยอย่าตกอย่าตกตกอีกแล้วโอ้ย ลำบากครับด่านนี้ ฟึบ ฟึบ ฟึบโอเคโอเค เข้าป่าแล้วครับ อุ๊บไปแล้วครับไปแล้วไปแล้ว มาแล้วไปแล้วไปแล้วโอ้โหเฮ้ยอย่าบอกนะว่ามีคนกดมานะเอ้ยโดนอะไรวะเนี่ย ปึ๊บ เอาแล้วไงไซเรนเตือนแล้วไซเรนบัตเตรีไซเรนบัตเตรี เอ้ย ฟึบโอเคใกล้ถึงแล้ว ฟึบอีกนิดนึงนิดนึง เกือบแค่เกือบ <laughs> แม่เกือบลืมไปแล้วเพลงอะไรลืมแล้วแหละครับ ได้รับเหรียญแพนโดล่า1อันนะครับนะ โอ้ได้รับชิ้นส่วนออโรราอีก1อันแหมวันนี้ดวงไหล แม่ happy ไลเดอร์แถมโบนัสอีก 8,000 นะครับนะ โอเคตอนนี้ที่ R นะครับ 5,000 แล้วแหละครับนะ โอเคก็มีแค่นี้นะครับสำหรับประตูแรกนะครับผมเกาะ อะไรอะของมิจิ นะครับส่วน ไอชิโฮะนะครับนะตัวละครสาวดุ้นของเราจะมาตอนไหนก็คงจะเป็นโปรโมชั่นเดือนแน่นอนน่าจะเป็นเดือนเมษายนแน่นอนครับแน่นอนผมฟันธงนะครับนะ น่าจะเป็นมาแบบโปรโมชั่นเดือนเมษายนนี้แน่นอนครับผมแต่ตอนนี้ก็ เล่นกันไปก่อนนะครับนะสำหรับโหมดใหม่ Pandora ครับผมนะครับสนุกเหมือนกันนะฮะ <laughs> เอาละครับตอนนี้หมดเวลาแล้วครับผมพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมประตู2ถ่ายแน่นอนครับนะถ่ายตามนี่เลยครับนะป่าออโรราแล้วก็ภูเขานรกหิมะนะครับผมถ่ายให้หมดไปเลยนะครับเพราะว่าเป็นโหมดที่ผมอยากเล่นมากสำหรับ Pandora ครับผมวันนี้ขอลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ